สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับเกม Plants versus. Zombies สอง นั่นเองนะครับ อ่าเกมนี้ก็คือให้เราต่อสู้พืชนะครับเอ้ยไม่ใช่ถึงว่าเอ่อโทษทีขออภัยนะครับเอ่อให้เราต่อสู้ซอมบี้นะครับ รู้สึกว่าเราแต่ละด่านนะจะมีแค่สามสิบห้าด่านเนาะ ดูดิ เอาเป็นว่าผมจะเล่น เอ่อจะเล่นด่านถึงวันที่ วันที่เลเวลห้าจนถึงแปดเฮ้ย ก็แปลว่ามันง่ายนะถึงเลเวลถึงแปดก็ประมาณนี้นะแล้วครั้งหน้าก็ผมจะเล่นเก้าจนถึง อ่าสิบสองเลย ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เอาเป็นว่าเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับ แต่ต้องรีเซ็ตก่อน อันนี้แค่ตัวอย่างนะ ทำไม เอานี่ไหนดี ต้องเอาพืชแบบเหมาะสมนะครับ นี่เอาชื่อริบบอมไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาชื่อริบบอมดีกว่านั่นเอา เอ่อ มันมีสองหัวเนี่ยข้างหน้ากับข้างหลัง นะครับผม นั่นเอาไปว่าเริ่มเล่นกันเลย เดี๋ยวขอย้ายโลโก้แล้วกันนะ เฮ้ยซอมบี้มันมาทำยังไงดีเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ให้มันแช่แข็งก่อน นี่ใช้พืชไปเลย นั่นเร็วๆเลย ใส่แข็งไว้ นี่เขาเรียกว่าถั่วอะไรนะ เจลลี่บีนหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เออมันกินดูกินแล้ว อุ้ยนะ โอ้โหกินทำไมเสียงเวลามีตดด้วยอ่ะ โอ้โหน่าเกลียด วิธีการไอ้พวกซอมบี้จำอยู่ก็คือต้องเอาน้ำแข็งไปกับซอมบี้ที่มันมีระเบิดนะครับ ตรงเอวมันตรงเอวนะครับ เดี๋ยวเอาพืชมาเพิ่มอีก สำหรับคนดูมาใหม่ก็ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ นี่ใช้ไปเลยใช้พลังเลย นี่ นี่เพิ่มถั่ว เฮ้ยรู้สึกว่าซอมบี้ตัวเนี้ยที่มันมีเหล็กตรง เอ่อตรงเกาะนะครับผม มันจัดการยากนะครับ เออนั่นไงนั่นนี่แน่ อยู่ในแช่แข็งให้หมดเลย อุ้ย เว้ยเดี๋ยวต้องคิดต้องคิดต้องคิด เกมนี้ก็ประมาณนี้ เพราะทีเมื่อกี้เป็นยุง นี่ต่อยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยซอมบี้เริ่มเข้ามาแล้ว เนี่ยถ้าเกิดว่ามันแช่แข็งซอมบี้ก็จะมีระเบิดตรงเนี้ยนะ มันก็จะ มันก็จะดับเลยนะไฟอ่ะมันจะเป็นที่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรไม่แน่ใจใครรู้ช่วยบอกคอมเมนต์หน่อยครับ เฮ้ย รู้สึกว่าเกมนี้เล่นนานอยู่ เกมนี้เล่นนานเล่นนานเล่นนาน เล่นนานเล่นนาน เฮ้ย โอ้โหสองตัวเลย ไม่มีทางเลือกแล้ว ทำอยู่ แล้วก็จะได้เงินมา ไปดูต่อไป อะไรเนี่ย โอ้โหต้องเอาพืชตรงการที่เราไม่ต้องใช้พวกเอ่อเขาเรียกว่าไอ้พวกเอ่อแสงอาทิตย์นะ แล้วก็ไม่เอาน้ำแข็งด้วย เอาอะไรอีกปะเราเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกก่อน รู้สึกว่าเอ่อด่านนี้มันแบบยากนะ วางเลย โอ้โหหมด ถ้าเกิดว่าเราคือว่าพืชพวกนี้ตั้งไม่ไหวแล้วก็ใช้นี่เลย เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ไอเทมนี้ได้นะ เอาเฮ้ย ดนตรีมาแล้ว มันมันก็จะย้ายพื้นที่ด้วยดูดิ แบบเปลี่ยนที่อ่ะ แต่พอถ้าเกิดว่าซอมบี้ตัวแต่ละตัวถ้าเกิดได้ยินเสียงเพลงเนี่ย ก็แปลว่ามันจะมีแล้วก็จะเต้นอ่ะ ได้เสียงของเปียโนถ้าเกิดว่าซอมบี้แบบเอ่อไม่มีขยับตัวเลยตายไปแล้วก็จะหยุดเต้นทันทีนะครับ ไม่ไหวแล้วโว้ยไม่ไหวแล้วโว้ย โอ้โหจะเล่นดนตรีอะไรนักหนา ต่อต้านไม่ไหวแล้ว โอ้ยมันมันมาเยอะเหรอไหนดูสิ ไม่ไหวแล้วนะโว้ย ยังไม่ยังไม่หยุดยังไม่หยุด มีเดือดแล้วจริงๆวาย เริ่มมาเรื่อยๆแล้วไอ้เล่นดนตรีเนี่ย เฮ้ย ตายแล้วไงสวยแล้วต้องไปทางนี้ ไปแยกคนละทางดิ ตามไม่ไหวแล้วเราเราไม่เหลือไอเทมแล้ว ยังไม่หยุด เออหยุดสักที ถือว่าโชคดีนะพืชยังไม่ตายเลยสักพืชเลยสักตัวเลย โชคดีจริงๆ อะไรเนี่ย อืม อะไรอีกเอาเชอรี่บอมไหม น่าจะเอาอยู่ อะไรเนี่ย ดูดิ งั้น งั้นเอาไปว่าความเร็วเลย นั่นไง ถามเลิกมาหลอก เอ้ยแมวดีกว่า ใช้กับไอ้นี่ นี่เลย อุ้ยอุ้ย อย่าให้เห็นนะ ไม่ทันแล้ว งั้นแบ่งหน้าที่ น่าจะเป็นลังเลื่อนหรือเปล่า เฮ้ยมีเกาะไอ้ซอมบี้ตัวนี้มีเกาะเนี่ย เริ่มมาครับเริ่มมาละ ซอมบี้แต่ตัวเริ่มมาแล้ว ไอ้ซอมบี้ตัวนี้เอาเอาเฮ้ยซอมบี้ตัวนี้ไม่มีเกาะ เฮ้ย เริ่มมาเป็นฝูงแล้ว ทำยังไงดี ไม่มีทางเลือกแล้วอ่ะ งั้นเอาเชอรี่บอกไป นี่ อุ้ย ได้เพชรเอาได้ นี่ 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 เฮ้ย นี่ต้องเอาบักฟักเลย เนี่ย ผักกาดเนี่ย อ้าว วางอีก วางอีก เฮ้ย เดี๋ยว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 ก่อน ต่อยเลยต่อยต่อยต่อย นี่ เฮ้ย เริ่มมาเยอะละ นี่สั่งนี่แน่ นี่ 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 เอาเฮ้ย เฮ้ย ยังไม่จบอีกเหรอ อ๋อ ยังแช่แข็งอยู่ยังไม่ตาย อุ้ย ได้อะไรวะ อุ้ย มันเป็นอะไรนี่ มันเป็นป้ายอะไรเนี่ย ถ้าเกิดว่าป้าบอกว่า ถ้าเกิดว่าว่าซอมบี้ตัวใดหาเจอสมองได้ก็คือจะได้ ห้าร้อยดอลลาร์ โอ้โห จะได้ห้าร้อยดอลลาร์แล้วเนี่ย ไม่จริงหรอกมั้งในเกม ซอมบอสก็มา แล้วครั้งนั้นก็จะมีไลฟ์สดเกมนี้นะครับ The Zombies The Comic วางตรงไหนก็ได้นะครับ วาง วางไปเลย วางเลย อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ ถ้ากดแล้วก็รับชมกันด้วยนะครับ อันนี้ผมยังไม่ทันได้บอกเลยนะ ตั้งแต่ เอ่อ ตั้งแต่ตอนที่ผมจะไม่ได้บอกตั้งแต่ เอ่อ เปิดคลิปอะ เฮ้ย ซอมบี้กำลังใกล้เข้ามาแล้ว โอ้โห เยี่ยมเลย ตัวแล้วให้ซอมบี้หยุดขยับ ทำไมรู้สึกว่าซอมบี้กินเร็วจังเลยวะ ไม่เข้าใจเลย นั่นเห็นไหมเพลงนี้ก็มา โอ้โห ไม่เข้าใจเลย เฮ้ย เราทำเพลงนี้เว้ย ถ้าเพลง ถ้าเพลงในเกมอะ แต่ละเพลงแต่แบบแต่ละยุคอะ เฮ้ย ซอมบี้ตัวใหญ่ก็มาแล้ว ถ้าซอมบี้ตัวนี้มาก็ ต้องแบบช้าๆก่อน เฮ้ย โยนเด็กด้วยวะ เบื่อเพลงแบบเนี้ยในที่ซอมบี้เต้นแบบเนี้ย อ๋อลืมบอกถ้าว่าซอมบี้ตัวนี้มันตายทันมันก็จะไม่มันก็จะ เอ่อ มันก็จะไม่ระเบิดว่าฝั่งข้างหลังนะครับ ลืมบอกโทษที ขออภัยนะครับ นี่นี่ นี่ โอ้ยยิงยาก โอ้โหดีลองใช้เทม อุ้ยได้กุญแจ มันเป็นกุญแจเป็นยุคเอ่อเป็นยุคอนาคตอะ ไม่อยากจะเชื่อเลย แล้วลอง อ่า ดูดิ อุ้ยทำให้ถ้าเกิดว่าเราเล่นด่านแปดอะ มันก็จะปลดล็อกนะครับผม อ่าเอาเป็นว่าผมขอจบคลิปนี้แล้วกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ เอ่อสนุกกันไหมเอ่ย ถ้า ชอบกันกันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็บอกคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ เอ่อ ข้างหน้า เอ่อผมจะเล่นเอ่ออะไรนะ โทษทีขออภัย เอ่อคลิปนี้สุดท้ายผมก็จะบอกว่าเดี๋ยว สัปดาห์หน้า จะมี Brainrot Sandbox The Series อี พี สามสิบสอง ตอน รถบัสปีศาจนะครับผม น่าจะมาวันที่แปดเดือนสัปดาห์หน้านะครับ ถึงว่ารุ่นอื่นเขาจะเปิดเทอมกันแล้วก็อย่าลืมมาดูช่องผมกันด้วยนะครับ อย่าลืมก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะแล้วก็บอกคอมเมนต์กัน กันด้วยนะว่าอยากให้ผม เล่นเกมอะไรก็บอกคอมเมนต์มาเลย นะครับแล้วสำหรับวันนี้ก็ ผมต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ